ได้รับคำสั่งจากนายปุ๊บฮัลโหล เรืองไกร จัดมาเลย นะ มันกินเหล้ากับกูแล้วมาเตะลุง เอาเงินของลุงไปซื้อเหล้าแล้วมากินเหล้าเมาพอเมาเสร็จแล้วก็เตะลุง แบบนี้เดี๋ยวเรืองไกรก็จัดให้ ส่วนลุงไหนผมไม่รู้นะ แต่ผมรู้อย่างนะครับว่ามีคนมาเอาเงินของลุงไปกินเหล้า พอหลังจากกินเหล้าเสร็จเมาแล้วก็เตะลุงอ่ะใครก็ไม่รู้ เมื่อวานเนี่ย นะครับ อะไรรองเลขาหรือไงของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์แม่งฟังแล้วเห็นภาพเนี่ยก็เปรียบเหมือนว่าก่อนเลือกตั้งเนี่ยมึงมาเอาตังค์ของลุงไป แล้วมึงก็เอาไปค่าใช้จ่ายในการลงสมัครรับเลือกตั้ง ค่าใช้จ่ายค่าอะไรต่างๆเนี่ยส่วนค่าใช้จ่ายจะมีค่าซื้อเสียงหรือไม่อันนี้ผมไม่แน่ใจก็คือว่า สมมุติว่าคุณจะลงสสคุณก็มาขอเงินลุงสมมตินะอันนี้เป็นเรื่องสมมตินะไปขอลุงเอาสัก30 ล้าน อันนี้มึงมีโอกาสได้มากมึงก็ไปเอาไป50 70อะไรก็ว่าไป พอมึงได้เป็นสสเนี่ยเงินก็ของลุง นะพอเกณฑ์เป็นสสเรียบร้อยแล้วเอามึงกลับไปไง นอกใจลุงแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยไปอยู่กับพรรครัฐบาล แล้วก็ถีบทิ้งลุงไว้ในป่านะครับนะจนเป็นที่มาของคำว่าคนในป่า ลุงก็ต้องอยู่ป่าคนเดียวนี่ครับ เงินที่ใช้ในการลงเลือกตั้งก็เงินของลุงแหล่งข่าวที่ผมได้ทราบมานะ พอได้เป็นสสก็เป็นไง นะครับ ก็เปรียบเหมือนเมาอ่ะนะครับคือแทนที่เตะลุงก็เตะลุงทิ้งก็แบบไม่เอาแล้วไปรวมตัวกันแล้วก็ไปอยู่กับพรรครัฐบาล นะครับอันนี้คือสิ่งที่นี่เขาแปลมานะครับแล้วสิ่งที่ผมได้มาเพราะได้ข่าวว่าลุงแม่งกระตังเยอะ ลุงบ้านในป่าเนี่ยตั้งแต่ปฏิวัติมาน้องชายปฏิวัติมาเนี่ยโอ้ยอยู่มา8 ปีเนี่ยโอ้ยตังแกเยอะนะลุงเนี่ย แกถูกหวยแล้วถูกหวยอีกถูกหวยอีกถูกหวยอีกนะครับนะตอนเลือกตั้งเอาตังลุงไปพอได้เป็นไปเป็นสสนะกลับไปหักหลังลุงแล้วให้ลุงทิ้งลุงอยู่ในป่า คือสัจธรรมแม่งไม่มีอะไรหรอกครับแม่งเป็นอย่างเงี้ยเอาคนที่แม่งไม่มีอุดมการณ์มารวมกันมันก็อยู่กันได้ด้วยแหละผลประโยชน์ เรื่องแม่งมีอยู่แค่นี้ไม่มีอะไรเลยนะการเมืองไทยนี่แม่งไม่มีอะไรบางคนบอกซับซ้อนซับซ้อนหาไม่มีหาอะไรเลยเรื่องผลประโยชน์ล้วนๆ เพียงแต่ใครเผลอก็แม่งหักหลัง หันหลังไม่ได้แม่งแทงเลย นะแทงเลยถือมีดสองเล่มเลยพูดง่าย นะถือมีดสองเล่มเลยตีสองหน้าเลยนะเหมือนกับรปภเมื่อเช้าดูข่าวแค่หมู่บ้านแห่งหนึ่งรปภทะเลาะกับแม่บ้าน เรื่องซ่อมถนนหน้าบ้านแล้วเขาเอากลวยมาตั้งไว้แม่บ้านก็ออกจากบ้านลำบากก็ไปย้ายกลวยครับ นะครับรปภแม่งก็โหดครับถือมีดสองเล่มแล้วแทงตายเลยเนี่ยคือสังคมไทยมันเป็นอย่างเงี้ย แต่สังคมไทยเดี๋ยวนี้แม่งใจร้อนเหลือเกินใจร้อนเนี่ยก็แทงแม่บ้านตายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยู่ในหมู่บ้านเวลาทะเลาะกับใครอย่าไปทะเลาะนานนะทะเลาะไปทะเลาะมาแม่งโมโหมากก็มีดแทงตายเลยดูข่าวเมื่อเช้าอยู่ดีก็ฆ่ากันตายแทง11แผล แผลเดียวก็พอแล้วแทง11แผลไอ้หมู่บ้านจัดสรรแม่งก็เวลาจะรับสมัครรปภเนี่ย นะแปลว่ารักษาความปลอดภัยแม่งต้องเช็คประวัติหน่อยปรากฏไอ้คนเนี้ยไอ้ผู้ต้องหาเนี่ย แม่งเพิ่งออกจากคุกมาข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนามึงเอาคนแบบนี้มาเป็นรปภได้ยังไงอ่ะไอ้หมู่บ้านนี้ต้องไปเลิกจ้างบริษัทรปภมึงไปหาคนที่มีประวัติฆ่าคนตายมาดูแลหมู่บ้านได้ยังไง นะไอ้ส่วนที่คนที่อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรทั้งหลายเนี่ย คนข้างบ้านอย่าไปทะเลาะกันเยอะรปภอย่าไปทะเลาะคำพูดอย่าเหยียดหยามเขา อย่าท้าทายสุดท้ายแม่งก็ตายห่าเพราะฉะนั้นเวลามีเรื่องทะเลาะกันในหมู่บ้านเนี่ย ถ้าเราดูแล้วมันจะเกิดอันตรายก็ไปแจ้งตำรวจ แจ้งนิติบุคคลต่างๆอย่าไปปะทะหลีกยอมแพ้ ถ้าชนะแม่งก็เป็นศพ นะแพ้ก็เป็นผู้ต้องหาจำพี่เดไว้เลยนะทะเลาะกันในหมู่บ้านเถียงกันไปเถียงกันมา ชนะ นะเถียงชนะก็กลายเป็นศพไปอ่ะ นะแพ้ก็เป็นผู้ต้องหานะเถียงชนะเขาก็ไม่พอใจเขาก็ต้องแทงเราเราก็กลายเป็นศพ ส่วนไอ้ผู้แพ้ที่เถียงสู้ไม่ได้แม่งก็กลายเป็นผู้ต้องหาและสุดท้ายแม่งก็ต้องกลายเป็นนักโทษต้องติดคุกแล้วแม่งได้อะไรล่ะแค่อารมณ์ชั่ววูบ ฟังพี่เดพูดแล้วก็ช่วยกันพิมพ์ด้วยว่าเห็นด้วยกับพี่เดไหมคำแนะนำพี่เดแม่งได้เรื่องได้ราวไหมก็ นะครับ นะครับ เสียงเสืออะไรชัดไปนะครับบอกพี่เดด้วยนะบางทีกูก็ไม่ได้ดูหาเลยนะเดี๋ยวเปิดดูก่อน ฟังเสียงชัดไหมครับเสียงเสืออะไรชัดไหมนะครับบอกพี่เดนะครับชัดนะเนี่ยฟังแล้วก็ช่วยกันแชร์เจอเนี่ยพี่เดก็บอกทุกวันอ่ะอย่าไปเถียงกันเถียงไปเถียงมาเนี่ย พออีกฝ่ายเถียงไม่ได้แม่งก็เอาปืนเอามีดมาแทงตายห่าไปผู้แพ้ นะผู้ชนะกลายเป็นศพผู้แพ้กลายเป็นผู้ต้องหาติดคุกแล้วแม่งได้อะไรกันนะ พี่น้องครับ นะช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับนะช่วยกันพิมพ์ด้วยเข้ามาดูพี่เดแล้วพิมพ์เสร็จแล้วก็แชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง นะกดเปิดการมองเห็นกดแชร์กดอะไรต่างๆทำหาอะไรได้ก็ทำไปกดไป นะครับอันนี้คือให้ความรู้นะ บางคนทำตัวเป็นหัวหมากูเป็นตำรวจกูเป็นอัยการกูเป็นผู้พิพากษากูเป็นนักการเมืองนะ มึงจะเป็นอะไรไม่รู้แต่เขาก็เถียงไปเถียงมาเขาดูแล้วเขาสู้ไม่ได้เขาก็เอาปืนมายิงมึงตายไปเพราะฉะนั้นมันก็จบแค่นี้ไม่ต้องไปอวดเบ่งหรอกอย่างบ้านผมเนี่ยใครถามผมเป็นทนายแล้วผมยังไม่บอกเลยแต่ส่วนใหญ่แม่งจะรู้เองเพราะเราเป็นคนดัง และผมเนี่ยไม่ยุ่งกับใครเลยคนข้างบ้าน ใครมาปรึกษาคดีบอกมึงไปปรึกษาที่อื่นเลยเพราะว่าอะไรเพราะกูไม่อยากจะยุ่งอะไรกับคนในหมู่บ้านแต่งตั้งให้กูเป็นประธานหมู่บ้านกรรมการเลยกูไม่เอากูไม่อยากยุ่ง กูเดินเดินอยู่มาเดี๋ยวแม่งก็ยิงกูบ้างแทงกูบ้าง ขนาดกูไปเดินออกกำลังกายในวันดีคืนดีแม่งไล่แทงกันอีกคนมาซุกข้างหลังกูบอกกูไปซุกข้างหาไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งก็แทงกูทะลุไปถึงมึง นะเพราะว่าอะไรเราไม่อยากจะไปเสือกกับเรื่องของใครอย่างบ้านผมเนี่ยรถข้างบ้านแม่งก็มาจอดหน้าบ้าน นะครับขวางหน้าบ้านเข้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ปีนแม่งเข้าไปซะจนวันหนึ่งบอกโอ้ ผมอายแทนแล้วครับพี่เดไม่อายผมอายแทนครับ วันดีคืนดีแม่งมาจอดรถหน้าบ้านผมแม่งถอยชนรถผมด้วยครับ นะครับถอยชนเสร็จแล้วแม่งหนีเลยนะครับผมก็ต้องเรียกประกันมานะประกันก็มาเปิดกล้องวงจรปิดก็ไปดำเนินคดีกับมันมันก็มายกมือไหว้ผม คือผมไม่อยากยุ่งอะไรกับคนข้างบ้านครับช่างแม่งต่างคนต่างอยู่ไปสบายๆใครไม่กูไม่เสือกเรื่องใครอ่ะดีที่สุด นะมีอะไรก็ให้ตำรวจก็มาจัดการไป นะ เพราะฉะนั้นชีวิตแบบพี่เดเนี่ยคือชีวิตแบบลูกทุ่ง นะครับหมาเหมือกูก็เลี้ยงไว้ในบ้าน ถ้าบอกเห่าเสียงดังกูก็เลี้ยงไว้ในบ้านก็ปิดกระจกติดแอร์ให้แม่งอยู่ไปจบ นะครับไม่ต้องไปทะเลาะอะไรใครนะครับ นะครับเดี๋ยวเอาเนี่ยครับเรื่องการบ้านการเมืองเนี่ยเดี๋ยวเอาก่อนแล้วเดี๋ยวก็สลับไปครับนะครับเรื่องพี่เสรีพิสุทธิ์ในตอนนี้กำลังแรงหลายช่องก็ติดตามว่าพี่เสรีจะแฉ EP 2 EP 3ไหม พี่น้องประชาชนคิดว่าเสรีจะกล้าแฉไหม นะครับนะจะแฉไหมมันเกิดอะไรขึ้นบนชั้น14ทักษิณป่วยจริงไหมหรือป่วยทิพย์ซึ่งตอนนี้เขากำลังดำเนินคดีกันอยู่ที่ปปช.ถ้าป่วยทิพย์มาก็รัฐมนตรียุติธรรมแพทย์ใหญ่ตำรวจ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ต่างๆแม่งจะต้องเดือดร้อนหรือเปล่า นะครับเพราะมีส่วนช่วยให้ทักษิณไม่ต้องติดคุกหรือเปล่าทักษิณป่วยจริงไหมถ้าป่วยไม่จริงหมอเหมอแม่งก็ต้องติดคุกติดตารางกันไปอ่ะ ใครที่แม่งเกี่ยวข้องก็ติดคุกคิดว่าเสรีจะกล้าแฉไหมล่ะ นะ นะครับ นะครับว่าพี่เสรีจะกล้าแฉไม่ติดตามครับ ถ้าแฉมาขนาดนี้ก็ต้องไปให้สุดครับ นะ EP 1 EP 2เอาให้จบครับ นะครับดูกันต่อไปนะผมก็ไม่รู้ว่าพี่แกจะแฉขนาดไหนนะผมก็ติดตามดูอยู่อ่ะ ก็ผมก็เป็น FC เขาอยู่อ่ะลองดูนะครับว่าจะอะไรยังไง นะ นะครับ อันนี้ก็เรื่องการบ้านการเมืองก็เราก็สลับกันไปสลับกันมาแล้วกันบางคนแม่ก็ไม่ชอบการเมืองบางคนชอบคดีความเดี๋ยวเราก็จะวิเคราะห์คดีบอสนะคดีใหญ่นะครับ นะอัยการสูงสุดนะครับนี่นะครับนี่นะครับ สั่งฟ้องเนี่ยนะครับ คดีอะไรบ้างครับเดี๋ยวก่อนนะ อัยการสูงสุดนะโดยพนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีปราบปรามทุจริต1ยื่นฟ้องพลตำรวจเอกสมยศนะครับผู้ถูกกล่าวหากับพวกรวม8คนในคดีการกลับคำสั่งไม่ฟ้อง นะครับนายวรยุทธ์หรือบอสในข้อหาขับรถยนต์ชนดาบตำรวจวิเชียรเสียชีวิตเมื่อปี 55 โดยมีลักษณะกระทำการเนี่ยเป็นขบวนการช่วยเหลือเปลี่ยนพยานหลักฐานด้านความเร็วรถยนต์ นะครับนี่คือเขาจั่วหัวนะ นะครับ ฟังแล้วแม่งสมเพชเวทนานะคนที่โดนฟ้องหนึ่งเป็นผบ.ตร.ใครจะไปคิดนะผบ.ตร.แม่งจะกลายเป็น จำเลยคดี ช่วยเหลือผู้ต้องหาให้พ้นผิด ใครจะไปคิดว่าผบ.ตร.นะซึ่งมีหน้าที่รักษา บังคับใช้กฎหมายกลายเป็นอะไรเนี่ย เจนจำเลยคดีช่วยเหลือผู้ต้องหานะที่เป็นเศรษฐีเงินเยอะ ให้พ้นคดีครับ พี่น้องประชาชนคิดว่าอย่างไรครับผบ.ตร.แม่งเป็นจำเลย นะแล้วเราจะหวังพึ่งตำรวจได้ไหมคำถามแม่งตามมาแล้ว ตำรวจก็บอกว่าพี่เดครับตำรวจดีไม่ดีเนี่ยมันเป็นเรื่องตัวบุคคล นะเป็นเรื่องนิสัยหรือสันดานของแต่ละคนต้องฟังเพลงแสนนากาแล้วกัน นะคนไหนเลวชั่วเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลไม่เกี่ยวกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่เกี่ยวกับรูปปั้นหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจุกรูคนดีๆแม่งก็มีเยอะตั้ง 200,000 กว่าคน นะครับเนี่ยแหละครับผบ.ตร.ตกเป็นจำเลยช่วยเหลือ ผู้ต้องหาที่ขับรถชนตำรวจตายให้พ้นผิด ดาบตำรวจคนหนึ่งโดนลูกเศรษฐีขับรถชนตายเหมือนอย่างหมาตัวหนึ่ง นะจะมีการเปลี่ยนตัวคนขับมีอะไรต่างๆสมัยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลตายอย่างหมาเลยนะครับ นะยังมีคนที่เป็นระดับผบ.ตร.ถูกกล่าวหาว่าช่วยผู้ต้องหาที่ขับรถชนตำรวจตาย นะครับ ตำรวจปฏิบัติหน้าที่เสร็จแล้วโดน ลูกเศรษฐีขับรถราคาแพงชนตายแต่กลับมีผบ.ตร.ในยุคนั้น ถูกกล่าวหาว่าช่วยผู้ต้องหาที่ขับรถชนตำรวจตายโอ้โหตำรวจทั้งประเทศแม่งอยากจะร้องไห้เลยหรือเปล่า จุกรู พี่น้องว่าไงล่ะผบ.ตร.นี่มันก็ต้องเข้าข้างตำรวจนะตำรวจก็คือลูกน้องเรา แล้วลูกน้องเราโดนขับรถชนคนตายทำไมเราจะไปเข้าข้างผู้ต้องหาหรือมันดีนะครับ เรื่องนี้แม่งเป็นเรื่องที่ดูแล้ว อยากจะเรียกว่าอัปยศนะ แต่ใครผิดใครถูกกูไม่รู้แต่กูอยากจะเรียกว่าคดีอัปยศกดสูง นะพี่น้องฟังแล้วรู้สึกยังไงครับ ฟังแล้วก็พิมพ์มาด้วยหน่อยพิมพ์ด้วยแชร์ด้วยไม่ใช่ดูแม่งอย่างเดียวนะ พิมพ์ฟังแล้วก็พี่เดพูดนี่ดีเว้ย มันแม่เราเป็นผบ.ตร.นะแทนที่เราจะไปไงช่วยลูกน้องเราเนี่ยถูกรถชนตายเนี่ย นะครับแทนที่เราจะช่วยอะไร ช่วยลูกน้องเรา แต่เรากลับถูกกล่าวหาว่าไปช่วยผู้ต้องหาที่ทำให้ลูกน้องเราตาย พี่น้องประชาชนคิดอย่างไรช่วยพิมพ์ด้วยครับพิมพ์กดไลค์กดแชร์ด้วย พี่น้องคิดยังไงสมมติพี่น้องเป็นตำรวจ แล้วก็ปรากฏว่าญาติเราเป็นนายดาบและโดนคนลูกเศรษฐีขับรถชนตายแต่เจ้านายเราดันไปเข้าข้างคนที่ทำให้ตำรวจตายอ่ะ มันยังไงล่ะครับ จุกรู นะจะมีสักคำเดียวบอกไปถึงคนประเภทนี้หรือเปล่า นะครับแต่ในชั้นนี้ผมไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะแต่ว่าเขาถูกฟ้อง ว่าเหมือนกับจะไปช่วยผู้ต้องหาพ้นผิด มีคำเดียวสั้นๆอะไรอยากจะฝากไปถึงคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ก็ฝากกันมา พี่น้องครับรายการพี่เดย์เนี่ยเป็นรายการ